โรตีหอมเนยกรอบหวานมันอร่อยนะคะ ธรรมดาสิบบาทใส่ไข่ยี่สิบ ถ้าใส่ไข่แล้วก็ใส่กล้วยด้วยสามสิบห้าใช่ไหมคะ อ๋อ นี่ใส่กล้วย หั่นกล้วยใหญ่เลย เดี๋ยวดูเขาทำนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า แล้วก็ลองลองชิม ขายอยู่ที่สันทรายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สันทรายเชียงราย หน้าเซเว่น ตอกไข่ คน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  เดี๋ยวเขาเอาแป้งมาทอด เขาทอดแผ่นต่อแผ่น เขาไม่ทอดไว้นาน เพราะมันจะได้กรอบๆ นี่โรตีสูตรพิเศษ <coughs> ทำให้แบนๆกัน เป็นน้ำมัน น้ำมันอะไรอะ น้ำมันปาล์มเหรอ หรือว่าเนย
น้ำมันพืชครับ
อ๋อ น้ำมันพืช แล้วก็ใส่เนย หอมๆนะ เดี๋ยวก็ทอดกรอบ อืม พองละ นี่เขาก็เท เอากล้วยกับไข่เท พอด้านล่างเหลืองแล้วก็ ก็กลับนะ นี่เริ่มกรอบแล้วอะ อย่างนี้คือสามสิบห้าบาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับสามสิบห้าบาท
อ๋อใส่มีไข่ด้วย มีกล้วยด้วยนะ
ครับ
เหลืองกรอบเลยอะ กรอบกิ๊บเลยนะ กรอบ <laughs> กรอบ น่ากินมากเลย เดี๋ยวต้องเอามาให้สะเด็ดน้ำมัน เขามีที่วาง ที่วางโรตีด้วยใช่ไหม
ครับ
เออ ให้น้ำมันไหลออกมาก่อน โอ้ย อีกนิดนึงจะดำแล้ว <laughs> เออ สะเด็ด สะเด็ดน้ำมัน เออ มีที่พัก นี่ทำที่พักไว้ มีรู มีรูให้น้ำมันไหล <laughs> ใช่ไหม เออ ให้น้ำมันไหลออกมา ไม่อมน้ำมัน อืม เดี๋ยวเขาก็มาใส่นม อ๋อตัดก่อน ตัดตัด ใส่นม
ใส่น้ำตาลไหมครับ
เดี๋ยวก็ห่อ
พี่ใส่น้ำตาลไหมครับ
ใส่น้ำตาลไหม ใส่น้ำตาลไหม
เอ่อใส่ครับ
อืม นี่แล้วเขาก็ห่อ เสร็จแล้ว อ๋อ ใส่ใส่กล่อง ใส่กล่อง เสร็จแล้ว อ๋อ ฉีกฉีก
มีก็มีครับ เอาธรรมดาสอง